วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้ทำคลิป YouTube ก็คิดว่าจะทำแนวไหนดี คิดไม่ออกเพราะส่วนใหญ่คนก็ทำกันเยอะแล้ว คิดไปคิดมาก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ทำช่องคิดไปเรื่อย หรือคิดเรื่อยเปื่อยดีกว่า เพราะเราเป็นคนอยู่ว่างๆ ก็คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อย ถ้าเอาความคิดเราไปทำ YouTube คงไม่ค่อยซ้ำกับใคร หรือมีก็คงไม่มากนัก แต่จะมีใครดูบ้างก็ไม่แน่ใจนะ วันนี้ก็คิดไปเรื่อย คิดถึงเรื่องที่เคยคิดในสมัยที่ทำงาน ทำงานในกรุงเทพปริมณฑลก็จะพบกับปัญหารถติด สมัยนี้คงติดมากยิ่งขึ้น ก็รู้สึกเหมือนกันว่าจะทนเดินทางในถนนที่รถติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปทำไม เรื่องนี้ก็มีเรื่องคิดต่อ แต่เอาไว้ก่อน วันนี้จะเอาเรื่องรถติดนี่แหละมาคิดไปเรื่อยเปื่อย รถติดกับปัญหาจราจรใช่อันเดียวกันไหม สมัยทำงานเคยคิดว่าไม่มีทางแก้หรอก แต่เจ้านายเคยบอกว่าทุกอย่างต้องมีทางแก้ไข ประสาคนชอบคิด ก็เอาไปคิดว่าปัญหารถติดหรือปัญหาจราจรแก้ได้ไหม คิดไปคิดมามีวิธีแก้ไขเป็นสิบสิบอย่าง อันแรกที่เราพบเห็นอย่างชัดเจน ซึ่งปัจจุบันก็คงเป็นอยู่มั้ง ก็คือ เปิดเทอมรถติดมากๆ พอปิดเทอมรถติดน้อยลงพอจะเรียกว่ารถไม่ติดเลย แล้วทำยังไงถึงทุกวันจะเป็นเหมือนวันปิดเทอม นี่ก็ทำได้หลายอย่าง แต่ไม่ใช่ทำแต่ละอย่างจะทำให้ปัญหาหมดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องทำอย่างละหน่อยสองหน่อยในภาพรวม ก็อาจทำให้ปัญหาน้อยลง น้อยลงก็ได้ สมัยนี้ก็อาจเป็นการเรียนที่บ้าน อันนี้ก็ต้องทำระบบศึกษาออนไลน์ให้ดีมีประสิทธิภาพ หรือทำรถรับส่งนักเรียนวงเล็บ บางคนส่ายหน้ากับเรื่องรถนักเรียน เรื่องรถนักเรียนก็มีเรื่องให้คิดอีกยาว หรือการกำหนดพื้นที่อาศัยให้อยู่ใกล้กับโรงเรียน คิดได้อีกยาว ยาว เอาภาพรวมดีกว่า ปัญหารถติดหรือปัญหาจราจรที่จริงคือปัญหาอะไรแน่ จะแก้ปัญหาด้วยพยายามไม่ให้รถติดคงไม่ใช่สทีเดียว ถ้าพยายามทำแบบนั้นก็คงแก้ไม่จบ ว่ากันว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กัน ยุคก่อนก็ไปมาหาสู่กันใกล้ๆ โลกเจริญขึ้นก็ไปกันไกลขึ้น จนในปัจจุบันการไปมาหาสู่เพื่อทำภารกิจต่างๆก็มากขึ้น มันก็คือการเดินทาง เดินทางไปเรียนหนังสือ ไปทำงาน ไปพบปะซึ่งกันและกัน คนมากขึ้น เดินทางก็มากขึ้น เทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น การเดินทางก็ต้องมีการจัดการมากขึ้น ทุกๆวันเราต้องเดินทางออกจากบ้านไปยังสถานที่ต่างๆ อาจเป็นโรงเรียน ที่ทำงาน ร้านค้า หรืออื่นๆ ทำอย่างไรคนจึงจะออกจากบ้านไปทำภารกิจที่ต้องการได้ โดยใช้ระยะทางน้อยที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุด ถ้าทำได้ก็จะทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้น ปัญหารถติดหรือปัญหาจราจรก็จะน้อยลง สรุปว่าต้นเรื่องของปัญหาในเรื่องนี้ก็คือ ปัญหาการเดินทาง แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไร ก็มีเรื่องคิดไปเรื่อยอีกเป็นสิบเรื่อง